หมดทุกคน
ใช่ใช่ใช่อยู่ๆไป
ผีหลอก ผีหลอกวิญญาณหลอน
เดี๋ยว
สวัสดีครับพบกับพวกเรา ShadowShaman Gaming เย้
เย้
วันนี้มาอยู่กับเกม Goose Goose Duck เราไปกันเลย
ไปเลย
โอเค
เป็ดซองกดเลยครับ
ผมจะอธิบายโหมด draft ให้ฟังสั้นๆง่ายๆแล้วก่อนเกมเริ่มแล้วกัน คือโหมด draft เนี่ยทุกคนอาจจะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเลือก role อะไรกันมาบ้าง แต่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนหยิบลำดับที่เท่าไหร่ครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่า role แต่ละ role เนี่ยที่มาในตอนนี้มีอะไรบ้าง ถ้าไม่มีคนกดสุ่มนะ โอเคตามนี้ครับ
โอเคสุดยอดค่ะ
สัมผัสได้ว่าไอ้ที่สุ่มไปสองคนนั้นนะเป็ดคู่
แล้วทำไม3 กับ4
นี่ มีความรู้อะ
ทำไม3กับ4มันมองไม่เห็นนะ
3กับ4เขาไม่เลือก
3กับ4เขากด
เป็ดคู่
มันมี3อันใช่ไหมแต่ว่ามันจะมี choice 4เป็นสุ่ม
สวัสดีน้องสีเลนสีเลนเป็นพี่หรือเปล่าสีเลนเปิดไมค์คุยกับพี่
เฮ้ย สวัสดีครับ
เฮ้ย น้องเต็มเลยน้องเต็มเลย
สีเลนบุชาสีเลนบุชา สีเลนบุชา
โอ้
แล้วทำไม
เอ้ยเอ้ย
ตกใจหมดเลย เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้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  ไม่รู้ไม่รู้
คนนี้จะไปไหน
น่าจะไปทำภารกิจ
ไปด้วยกันไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจแล้วกลัว
ทำไม
ไม่เอาคนนี้ไม่เอาก็กลัว ไม่รู้ทำไมแต่รู้สึกกลัวคนนี้
ครับตกใจหมดเลย ใช่เป็นไงบ้าง เฮ้ยเฮ้ย
ลินลินทำไมถึงไม่โหวตศพล่ะ มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
บนไม่ใช่เหรอ
เกิดอะไรขึ้น
ใช่ไหมเดินผ่านพี่ไม้
มันเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากเรายังงงอยู่เลย
ตอนเนี้ย
กำลังแบบ
เราอยู่ตรงสถานีไฟฟ้าแล้วศพอะมันอยู่ระหว่างตรงห้องตู้เกมกับสถานีไฟฟ้าเว้ยแล้วเราเห็นแวบๆข้างจออะว่ามันมีสีสว่างๆแวบๆเสร็จแล้วเราก็เลยเดินเราก็เลยปิด quest เราเว้ยแล้วเดินไปหาปุ๊บเจอไอ้หลินหลินนั่นเดินออกมาจากศพแล้วมันก็ทิ้งไอ้กี้นอน
หนูเดินมาจากข้างบนนะพี่
อ้าว
ก็นั่นแหละหนูเดินลงมาเจอพี่ไม้พอดี
ใหม่หรอพี่ไม้
เอ้ยคันนี้บาเอ้ยค่ายนี่เปล่าชื่ออะไรนะ
อย่ามานัวฉันนะ
ไอ้นั่นน่ะไอ้คาที่เวลาฆ่าแล้วโดนโหวตอ่ะ
ไม่ใช่เลย อันนี้ฉันเดินไปโหวตเลย
เด็กเล่นใหม่ไหมนะ
มันจะบูบี้เด็กเล่นใหม่เหรอ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะก็แย่แล้วเพราะว่าฉันเป็นคนกดโหวตด้วยตัวเองจ้ะ
เอ้ยทำไมเป็ดนิก
พี่ไม้เจอฝั่งซ้ายใช่ไหมพี่ไม้เจอฝั่งซ้ายใช่ไหมที่พี่ไม้เดินผ่านไปเดินผ่านไปฝั่งซ้าย
ก็แบบพี่เห็นนะตรงนั้นน่ะพี่เห็นตรงซอกตรงนั้นเลย
เอ้ยแต่นี่เดินสวนเลย
ก่อนหน้านั้นก็เห็นนิกอยู่กับใครก็ไม่รู้อ่ะอยู่กันสองคน
เอ้ยนิกเหรอ
ไม่ผมอยู่กับเป็ด
โหวตเลย
ผมอยู่กับเป็ดเหมียวและเป็ดซอง
ใช่
โหวตเลยจังหวะเนี้ยเอ้ยทำไมเป็ดอายไม่โหวตมันเป็นยังไงสิ
หลุดหรือเปล่านะ
ได้นะพี่อายกระทุง
กระทุงโหวตไม่ได้หรือเปล่าอุ้ย
แล้วกูจะได้ยังไงก่อน
ลาก่อน
ไม่
เป็นไร
เห็นเป็ดดำไหม
วันนี้ครับ
คุณหลินเห็นเป็ดดำไหม
เป็ดดำยังไม่เจอเลยยังไม่เจอเลยปิ๊บ
เป็ดดำไปไหน
ใช่เป็ดดำหายหรือว่าโดนกระทุงกิน
นั่นสิ
กระทุงมันทำอะไร กระทุงมันกินได้เลยเหรอ
มันคือภารกิจพี่ภารกิจของกระทุงก็คือกินให้หมดทุกคน
ใช่ใช่ใช่อยู่ไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนไม่ต้องมาคุยกันเลย ไปแล้ว
ใช่
อ๋อเรียบร้อย
ดาวเรียบร้อย
เรียบร้อยฆ่ากันเองแล้ว
ไอ้เหี้ย นิกขอโทษนิกขอโทษจะกดพูด
เนี่ยไม่มีใครเชื่อไงไม่มีใครเชื่อเลยสักคน
ตอนแรก
อุตส่าห์ช่วยแล้วนะ
ตอนแรกไปใกล้ๆโอ้โหแม่งนิกแม่งอยู่ใกล้กว่ามันฆ่าเพื่อนตัวเองได้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่มันฆ่า
จริงวะเนี่ย
โอเคครับมากันต่อเลยเนาะไป let's go
ปริญญาไม่มีแต่มี
สวัสดีครับลุงนิก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงนิกอย่าตามกูนะนิก
สวัสดีครับอุ้ย
คุณจะทำอะไรผม
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ทำไมพี่จะมาตรงนี้แล้ววะเนี่ย
ผีหลอกผีหลอกวิญญาณหลอน
ทำจี้เลยจี้ขอโทษ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไม่เป็นไรค่ะเราเห็นคนฆ่าตัวตายกันเฉยๆค่ะอยู่ๆเขาก็วิ่งตามกันแล้วหลังจากนั้นก็เบละ
ผมจะอยู่เลยสถานการณ์ก่อนแล้ว
ช็อกเลยอ่ะ
ผมเดินตามพวกเขาไปแล้วพอหลบมุมผมได้ยินเสียงปังปัง
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ทำไมพี่จะมาตรงนี้แล้ววะเนี่ย
ผีหลอกผีหลอกวิญญาณหลอน
บอกเลยนะว่าคุณกล้าโคตรหลอนไอ้คุณ
ผีหลอกวิญญาณ
What the
เขากดไกลกดไกลกดตายใช่ไหม
เอ้ย
คนจนเรามีสิทธิ์
สำหรับตอนนี้
เราไปเป็นไก่ย่างต่อไก่ย่างถูกเผา
สวัสดีค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
สวัสดี
ไม่เอากลัวไปแล้วกลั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 ว ไปด้วยดีกว่างั้นนะ
ฮัลโหล
บอกเรามานะ
นี่คือสายจาก call center นะคะ
บอก
ตอนนี้พี่เหมียวอยู่กับเรานะคะ ถ้าเราตายพี่เหมียวฆ่านะคะขอบคุณค่ะ
ไม่คือเราก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ
สวัสดี ถ้าเราตายอ่ะพี่เหมียว
เราจะเป็นไม่เราจะเป็นองครักษ์พิทักษ์ไม้เอง
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงนี่เราจะยืนเฝ้าเลยยืนแบบห่างๆอย่างห่วงๆและห่วงใย
ไม่รู้เหมือนกันใช้ไม่เป็นเหมือนกัน
อันนี้ไปแล้วอันนี้ไม่อยู่แล้วอันนี้ไม่อยู่แล้ว เอ๊ะเราอยู่ดีกว่ามาไปด้วยกันไป อ้าวไวแท้
เหมือนต้องลงไปปะ
ไวแท้
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ต้องไปทำอะไร นี่ไง นี่ไง
หล่อวิญญาณหล่อ
นี่ไงเอาอีกแล้วนะ ไม่อีกแล้ว
มาอีกแล้วเหรอ
อะไรครับเนี่ยคุณดักดัก
หนูกำลัง
มันเกิดอะไรขึ้น
คุณดักดัก คุณโอ
อะไรเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
คุณดักดัก คุณสีแดงโอ้แล้วไป
หนูเห็น
น้องสี น้องสี
เดี๋ยวนะ พี่เหมียวไปตายตรงไหน
เมื่อกี้เห็นทั้งสองคนก็คือซองกับอีกคนนึงอยู่ในช่องไฟแล้วพี่ซ่อมสายไฟอยู่ แล้วเกิดอะไร
อยู่ด้วยหรือลงท่อหรือลงท่อไปไง มันมีท่ออยู่ข้างสายไฟ
หนูอะกำลังไป
อยู่กับนิกเห็นมันชำระอะไร
ใช่เหรออยู่ในท่อทำอะไรอ่ะอยู่ในท่อทำอะไรหัวขาดเลย
พี่
ใช่
ก็คือหลินลงไปแล้วเจอเลนเหรอ
เดี๋ยวอันนี้
ใช่ใช่ สี ฉันเห็นนะสี
มันหมดแล้วล่ะ
บ้า
มันจบแล้วอะไร
คิดไม่เป็นเลย
อุ้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
เอ้ย ทำกันได้
น้องสี
เป็ดช่วยกันนะ
ไม่เลยไม่น่าเลยซอง ไม่น่าเลย
เยอะแต่
แล้วทำไมต้องเป็นเราทุกทีเลย
เอา น้องสี
โอ้โหพี่
ทำไม ลงมาเจอน้องสีพอดีเลยหัวขาด
พี่เหมียวตายได้ไงพี่
ก็แค่ลงตามไปด้วยเฉยๆแล้วอยู่ๆก็มีคนขโมยหัวไก่เข้าไป
ใช่ไหมจี ใช่ไหมจี
คืออะไรสีเลนมาเจอพอดีเหรอ มาเจอพอดีด้วยเหรอ
หนูนั่งขุดอยู่มีคนฆ่ากันต่อหน้าต่อตาหนูแบบ
เอ้า
เหตุการณ์
แบบ
อะไรอ่ะที่เป็นเอส
คือสังเกตไหมว่าทุกครั้งเลยนะ ทุกครั้งเลยนะที่เขาไปที่ไหนอะฆาตกรมักจะอยู่กับเขาเสมออย่างตอนแรกใครก็อยู่กับเขา
ก็คือสามารถปาดใครก็ได้นะคน
ใช่ก็คือ
มีคนมีนกกระทุงอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยนกกระทุงอีกแล้ว
นกกระทุงอีกแล้วดอกฟ้า
กล้าหรือเปล่า
ไม่ชอบเลยแหละ
เอ้ยไม่ใช่แหมมันเขินแย่นะครับเนี่ย
จัดการเป็ดก้าก่อนจัดการเป็ดก้า
เฮ้ยเงียบๆดิเป็ดนิกเดี๋ยวก็โดนแทงหรอก
เออจริง ไล่แทงเป็ดนิกคนแรกเลย
เอา
จริงจริง
พวกคนไปไหนกันหมด
ไอ้นี่ ด้วย ได้ ไป ช่วยกูด้วย
ไอ้นิกไอ้นิกไปกูไอ้นิกไปกู นิกนิกนิก นิกปล่อยกูออกไป ไอ้นิกปล่อยกูไอ้นิกอุ้ยนิกเดินผ่านใครอะนิก นิกปล่อยกู นิก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นิก กูว่าแล้ว
นิกปล่อยกู นิก
ปล่อยกู ปล่อยกูไอ้นิกเด็กเวร
ถ้ามึงไม่ปล่อยกูกับก้านะเว้ยมึงจะไม่มีมุมกล้องอื่นแล้วนะเว้ยนิกมึงคิด
เออใช่มึงจะถ่ายเหนื่อยนะเว้ยนิก
อุ้ย
สวัสดี
สวัสดีครับ
มึงจะถ่ายเหนื่อยนะเว้ยนิก
กำลังหัวร้อนกับอีเป็ดกระโดดอยู่
อ๋อ หัวร้อนเหรอ
หลินไม่นะหลิน
อะไรนิกนิก
สวัสดีหลิน
กูโดนอีกแล้ว อุ้ยสวัสดีครับอะไรนี่มีใครบ้างเนี่ย
กู
นิกนิกนิกอยู่เดี๋ยวนี้นิกนิกนิก นิก
นิกถ้านิกไม่ปล่อยความลับนิกหลุดนะเว้ย
เออนิกมึงโดนแน่
เรื่องของเรา
ยังไม่ได้ผ่าศพใครเลย
เรื่องของเราสองคนในวันนั้นในห้องน้ำชายอ่ะนิก
เออนิกมึงโดนแน่โดนตอกสด
โดนสดแน่นิกปล่อยก็
เราอยู่กันสามคนเหรอเนี่ยในนี้
ใช่แล้วเราอยู่กันสามคนในท้องไอ้นิกไอ้นิกอย่างอ้วนอ่ะ ป่าเรียบร้อยสวัสดี
สวัสดีคนมาใหม่
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้เล่นใหม่
สวัสดีคนมาใหม่ทุกคนด้วยนะคะคนดู
โอ้ยปล่อยกูไอ้เป็ดมาฆ่ามันดิ
เมื่อกี้ใครอ่ะเมื่อกี้ใครสีเขียวซอง
ตองปะ
ซองพี่ซอง
สวัสดีครับ สามคน
คือรู้แล้วเว้ยคือเห็นนิกเดียวแต่กี้คือนิกมันใช่แน่ๆเว้ยแต่แบบหนีไม่ทัน
ไม่คือเมื่อกี้เล่นเกมอาร์เคดอยู่เว้ยแล้วแม่งมัน
กระทุง
ไอ้นี่ทำทรงแล้วไอ้นี่ทำทรง ไอ้นี่ทำทรง นี่ โดนพวกกูสดๆจากในกระเพาะแน่
โดนตกจากในกระเพาะ
ดูดแน่นี่
ลินจะแบบไหลจากกระเพาะไปทวารหนักไอ้นี่นะ น่าเกลียดมากเลยอันนี้เอาไปออกไหนไม่ได้ออกตัดไม่ได้ พี่ไอ้นิก
อยู่นี่พี่
สวัสดีค่ะพี่
เดี๋ยว ต่อหน้าต่อตา
พี่ไอโดนเหรอ พี่ไอโดนแล้วคุณทำยังไงอ่ะเป็ดโดนหมดแล้วเป็ดโดนหมดแล้ว
พี่แค่ทำเพื่อคนที่พี่รัก พี่จะทำทุกอย่างเพื่อคนที่พี่รัก
เราจะชนะเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยเป็นไปไม่ได้ไม่อยากจะเชื่อ อยากจะเชื่อ
แล้วคืออะไรห่านอยู่นี่กันหมดแล้วเหรอ ไอเป็ด ไอเด็ก
ไอ้นี่มันแดกกู
คู่รักของฉัน
คู่รักเป็ด คู่รักเป็ด
คู่รักของฉัน อยู่ในท้อง
ขอพูดเลยเดี๋ยวได้ปะ ขอพูดเลยเดี๋ยวได้ปะความในใจเลย ตั้งแต่เล่นมากูตายคนแรกมาตลอดเลยไม่มีตาไหนกูอยู่รอดเลย
ไม่ต้องพูด
สงสารพี่เหมียวอ่ะแล้วพี่เหมียวโดนฆ่ากลางแจ้งเลยไม่มีใครแจ้ง
ใช่ผมเดินผ่านแล้วผมเห็นแล้วผมไม่แจ้งแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่มาเล่นด้วยกันมากๆครับอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe กันด้วยบ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
หาว
ตด